สวัสดีครับ วันนี้ Sandto Shop จะมาแนะนำการ ขับรถของ ฟอร์ด เฟียสต้า ครับผมเป็นการแนะนำเบื้องต้นเนาะว่า วิธีการเปิดไฟหน้าเปิดไฟเลี้ยวเปิดอย่างไรนะครับผม ตากล้องมา นี่ครับผม ก็จะเป็นเกียร์ออโต้เนาะแต่ที่จริงมันก็ สไตล์เกียร์ธรรมดานะครับผม มันก็จะมีชุดคลัตช์นะครับผมเป็นชุดคลัตช์ก้ามปูที่จะมาเหยียบคลัตช์แทนเราเนาะมันก็จะเปลี่ยนเกียร์ให้เราเองอัตโนมัตินะครับผมแต่สไตล์มันก็จะเป็นสไตล์ เกียร์ธรรมดานะครับผม ประมาณนั้น ก็เบื้องต้นนะครับผมเรา บิดกุญแจ สตาร์ทเครื่อง คันนี้ไฟเครื่องยนต์โชว์ครับผม บิดกุญแจสตาร์ทเครื่องนะครับผมก็เหยียบเบรกนะครับผมก็ใส่เกียร์ตามปกติเลยเกียร์ P คือเบรกนะครับผม เกียร์ R คือถอยนะครับผม เกียร์ N คือเกียร์ว่างนะครับผมเกียร์ D คือเดินหน้านะครับผม ส่วนผลักมาทางนี้จะเป็นเกียร์ manual นะครับผมเราก็สามารถ เลื่อนเกียร์ได้เกียร์1เกียร์2เห็นไหม มันต้องวิ่งตาม step มันถึงจะเปลี่ยนเป็นเกียร์3เกียร์4ได้ครับผมเรากลับมาเกียร์ธรรมดานะครับผมก็จะเป็นตัว D แบบนี้ครับผม แล้วก็ดันขึ้นมาเป็น P ก็จะเป็นการจอดนะครับผม โอเคอันนี้เป็นการใส่เกียร์ เดี๋ยวขอรับสายก่อนนะครับผมรับสายโทรศัพท์ก่อน หลังจากที่เรา ใส่เกียร์ครับผมเดินหน้าถอยหลังเกียร์วงเกียร์ว่างเสร็จแล้วครับผม เราก็ มาดูการเปิดไฟเลี้ยวครับผมไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายครับผมไฟเลี้ยวจะอยู่ด้านซ้ายนะครับผมผมจะเปิดไฟเลี้ยวซ้ายกดลงครับผม ไฟเลี้ยวซ้ายกดลงเลี้ยวขวากดขึ้นนะครับผม เลี้ยวขวากดขึ้นนะครับผม ทีนี้ไฟเลี้ยวเปิดแล้ว เปิดไฟหน้าครับผมไฟหน้าจะอยู่ตรงนี้นะครับผม ไฟหน้าจะเป็นสวิตช์มือหมุนนะครับผมไม่ได้อยู่ที่ก้านเหมือน รถเอเชียเรานะครับผม เราบิดไปหนึ่งทีเป็นไฟหรี่นะครับผม บิดไปอีกหนึ่งที เป็นไฟ หน้านะครับผมไฟหน้าเป็นไฟต่ำนะครับผมถ้าเราจะเปิดไฟสูงล่ะ เราจะเปิดไฟสูง อยู่ที่ ตัว นี้ครับผม นี่ ไฟสูงก็จะมีรูปสีไฟสีฟ้านะครับผมนี่คือไฟสูงครับผมแล้วก็ ดันขึ้นนะครับผม นี่นะเราไม่ได้ดันลงนะทุกคน เราดันขึ้นนะดันขึ้นหนึ่งที เห็นไหม ไฟสูงก็ติดนะครับผม ไฟสูงก็ติดนี่คือไฟสูงอยู่ครับผมถ้าเราจะเปิดไฟต่ำล่ะดู ส่องมาตรงนี้ ถ้าเราจะเปิดไฟต่ำล่ะเราไม่ได้กดลงนะ เดี๋ยวพังนะครับน้องๆนะครับ ท่านเจ้าของรถนะครับผมไม่ได้กดลงนะเดี๋ยวพังนะเรากดขึ้นอีกทีนึงครับผม เห็นไหม เป็นไฟต่ำแล้วทีนี้ปิดไฟต่ำนะครับผม ปิดไฟต่ำ ก็ปิดมาก็เป็นไฟหรี่ก็คือปิดไฟนะครับผมประมาณนี้ปุ่มนี้ก็จะเป็นไฟตัดหมอกครับผม นะครับผม เปิดปิดนะครับผม แต่ไฟตัดหมอกก็อาจจะต้องเปิดไฟหรี่ก่อนถึงจะเปิดได้นะครับผมเดี๋ยวลองนะครับผมเปิดไฟหรี่ตึ๊บ ไฟตัดหมอก แบบนี้ครับผม อ่ะ ทีนี้ เลี้ยวเปิดไฟได้แล้ว ก็จะเป็นปัดน้ำฝนครับผมปัดน้ำฝนอยู่ทางนี้นะครับผมปัดน้ำฝนจะอยู่ทางขวาครับผมกดขึ้นมา กดมา อ๋อ น้ำไม่มีนะอ๋อเขาบอกว่าน้ำไม่ไหลนี่นะอ่ะอันนี้ปัดนะครับผม2 ทีเร็วขึ้น นะครับผมแบบนี้1 ครั้ง 2 ครั้งก็จะไวขึ้น3 ครั้งก็จะไวขึ้นนะครับผมแบบนี้ ถ้าเป็นฉีดน้ำครับผมเป็นฉีดน้ำก็ ดึงเข้าหาตัว อุ้ยนู่นมันปัดด้านหลัง <laughs> อ๋อไปดูมันปัดด้านหลัง
เป็นน้ำแฟบลงมาด้วย
มาทีนี้ เอาแล้วปัดด้านหน้าปัดยังไงทีนี้ นี่นะครับผม จะสอนเขาที่ปัดไม่เป็นเอาแล้ว ดูนะ ทุกคนเราจะปัดด้านหลังให้ดึงเข้าหาตัว อ้อมดูด้านหลังเห็นไหม ทีนี้ เราจะปัดด้านหน้านะครับผมเราจะฉีดน้ำด้านหน้าเนาะฉีดน้ำด้านหน้าไม่ใช่ปัดด้านหน้าฉีดน้ำด้านหน้ากดลงนะครับผม เห็นไหมฉีดน้ำด้วยกดด้วย นะครับผม พอ ปัดด้านหน้าแล้วกดปัดเมื่อกี้เรากดตรงนี้ใช่ไหมปัดด้านหน้าปุ๊บด้านหลังมันก็จะทำงานด้วยพร้อมกัน2อันเลย นะครับผมถ้าเราจะปัด ด้านหน้าอย่างเดียวก็ คือ ดันด้านหน้าอย่างเดียวเห็นไหม ด้านหลังก็จะไม่ทำงานแต่ถ้าเราฉีดน้ำตรงนี้ กดฉีด ปึ๊บ หน้าก็ทำ อ้าวหลังก็ไม่ทำนะทำแค่หน้าอย่างเดียวเมื่อกี้ ยังทำเลย อ่ะเอาใหม่ครับผม อ่ะกดฉีดด้านหน้าปึ๊บ ปึ๊บ ทำหน้าอย่างเดียวครับผมหลังไม่ทำถ้าจะฉีดด้านหลัง ดึงเข้าหาตัวนะครับผมมันจะฉีดด้วยจะปัดด้วยนะครับผม ก็จะไม่มีปัดด้านหลังค้างไว้เนาะเพราะว่ามันไม่ค่อยได้ใช้เท่าไหร่ อ่ะพอเราฉีดด้านหลังปัดด้านหลังกดเข้าหาตัว ปึ๊บ อ่ะมา
ทำไม่ทันหรอกไม่ปาดหรอก
ถ่ายไม่ทัน <laughs> ถ่ายไม่ทันไม่เป็นไร อ่ะทีนี้ แตรครับผมแตรก็บีบที่ ตัวพวงมาลัยได้เลยจะมีรูปแตรอยู่ นี่นะครับผมแล้วถ้าเราขับไปเราอยากฟังเพลงครับผม อยากฟังเพลงเอาคันแรกขั้นตอนแรกเราต้องเปิดแอร์ก่อน เปิดแอร์ครับผมเปิดแอร์ก็หมุน volume ได้เลยครับผม นะครับผมเกียร์1เกียร์2เกียร์3เกียร์4นะครับผมก็จะมี สีขาวบอกอยู่นะมี mark สีขาวอยู่นะว่าอยู่ตรงไหนครับผมมันก็จะเลื่อนๆหน่อย ไอ้ตรงนี้ เปิดแอร์เราต้องกด AC ด้วยนะครับผม เนี่ยต้องดูด้วยว่าบางคันอาจจะไม่ได้เปิดอยู่ครับผมแอร์จะไม่เย็นต้องเปิด AC ให้ไฟสว่างแบบนี้ด้วยครับผมแล้วก็ไฟสีส้มตรงนี้บนในรถตรงนี้ก็ต้องเปิดด้วยนะครับผม เราเปิดแอร์เปิดพัดลมเสร็จแล้วอุณหภูมินะครับผม
ใครโทรมาอีกแล้ว
อุณหภูมิเราต้องให้อยู่
นิว
ล่างสุดตรงนี้ครับผม เดี๋ยวถ่ายให้จบก่อนก็ได้ อุณหภูมิต้องให้อยู่ล่างสุดตรงนี้นะครับผมถึงเย็นอย่าปรับมาที่ สีแดงนี่ครับผมสีแดงนี่ร้อนนะครับผมเพราะว่า คันนี้มี แอร์ร้อนด้วยครับผมมีแอร์อุ่นด้วยครับผมก็ถ้าเปิดมานี่ร้อนแน่นอนอุ่นนะครับผมอุ่นแน่นอนร้อนแน่นอนนะครับผม ทีนี้เราอยากฟังเพลงครับผมฟังเพลงนะครับผม เปิดวิทยุให้กดปุ่มตรงกลาง ตรงนี้ครับผมคือปุ่มเปิดกดที่หนึ่ง ปรับเสียงหมุนตรงนี้ครับผม ปรับเสียงหมุนตรงนี้นะครับผม เลื่อนเพลงนะครับผม อันนี้จะเป็น FM เนอะโอ้ไม่ได้เดี๋ยวติดลิขสิทธิ์อ้ำ ผมปิดก่อนนะครับผมเดี๋ยวทุกคนเดี๋ยวไปเปิดไม่ยากครับผมก็เปิดเจอปุ่มเปิดเลื่อนเพลงแล้วก็โอเคแล้วนะครับผม ก็ คร่าวๆก็มีแค่นี้นะครับผมเบรกมือละเบรกมือก็ เหมือนกันครับผมกดแล้วก็กดลงนะครับผมก็ มีแค่นี้นะครับผมหลักๆก็จะคล้ายๆกันนะครับผม ก็เป็นการ ใช้งานรถ Ford Fiesta เบื้องต้นนะครับผมก็จะมีประมาณนี้ครับผมนะกดไลค์กดแชร์ให้คนที่ซื้อรถ Ford Fiesta ครับผมยังไม่เคยใช้งานนะครับผมยังไม่รู้ว่าจะเปิดตรงไหนปิดตรงไหนครับผมก็ สามารถมาดูคลิปของ Sandto ได้วิดีโอของ Sandto ได้ครับผมก็ศึกษากันไปครับผมใช้งานไม่ยากครับผมรถก็ใช้ดีครับผม Sandto Shop ขอบคุณครับ